วันนี้ก็เจอช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการใส่ wiring marker สายไฟนะครับ เอ่อสกิดปลั๊กต่างๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับก็จะได้ผู้ช่วยช่างเมย์แล้ววันนี้ช่างใหญ่เรา เอามานี่ใกล้ๆครับ อันนี้ก็จะเป็น mark หนึ่งนะครับก็จะมีสายลายนะครับ ลายก็ใส่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อ่าก็มีกาว อ่า อ่าแล้วก็มี neutral นะครับก็ใส่เป็น mark หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในที่ตู้โหลดเซนเตอร์นะครับ ถ่ายทำลูกพี่เขาเลยเอาให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย ถ่ายที่มือได้ฝั่งนี้ดีกว่ามั้งต้าแสงเข้า ลองดู นี่ก็ตากล้องใต้แล้วครับนี้ เห็นชัดๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับ การเผื่อเวลามีปัญหามาจะได้เช็คได้ง่ายนะครับ ค่อยๆจัด เอาดูชัดๆเลย ไม่เอาจริงเลยตัวนี้ ไม่
แล้ว
ไม่ลองกันเชื้อโรคเชื้อราเลยเด็ก
สีกันเชื้อแล้วสี เชื้อคือกัน
ไปใกล้ๆอีกจ้ะ ให้เห็นตรงนู้นตรงมือ ตรงมือช่างเมย์ชัดๆอ่ะเออ นี่ก็จะเข้าแล้วครับ เข้าลายหนึ่งแล้วนะครับ สีแดงนะครับ ระวังนะครับมีไฟนะครับ ไฟลิงสายนะครับ ฝุ่นฝุ่น อ่ะ เอาละจ้ะ ครับ ยาวไปว่าช่างเมย์ นะ
เดี๋ยวไปวัดไป
ครับตัดสายพอดีนะครับ เข้าลายลายหนึ่งนะครับ เข้าอีกหลายลายนะครับอาจจะสาธิตแค่ ลายหนึ่งก็น่าจะพอครับในการเข้าสายนะครับ ช่างเมย์เข้า เฟสที่หนึ่งก่อนนะครับ หมุนเลขหนึ่งว่าหน่อยพี่ อ่าครับอ่าเห็นเลขหนึ่งชัดๆนะครับ เฟสหนึ่งอ่า ลายหนึ่งอ่าต่อไปก็ใส่ neutral นะครับ ใส่ลายแล้วก็ใส่ neutral ก็ต้องค่อยๆทำนะครับมีไฟครับอันตรายนะ หยุดดิ้นแล้วตัดนะครับ
เอากรรไกรมาให้นะตัดยังไง
รุ่นนี้รุ่นรุ่นไหน
หยุดดิ้นแล้วตัดครับ
ตัดก่อนตายหรือว่าตายก่อนตัด
หยุดดิ้นหยุดดิ้น
อยู่ที่อยู่ที่ก่อนตัดนะ
อ่า สีตายพอสี ทำไม่ตายเพราะไม่วะ
อืม
นั้น
อืมครับก็ใส่ในตอนโค้งให้สวยงามนะครับ
ยังเหรอ
ถ่ายชัดเผื่อไปทำเอง
อังสีตายพอสี เอาไม่ตายเพราะไม่
เลื่อนมานะครับ
อะ อะ
ไวลิงนะครับ
ถึงว่าเนี่ย
อ่า
ยิ่งสีถึงว่าเนี่ย
ต่อสายครับตัดให้พอดีนะครับ
สีเหลืองนี่วะเนี่ย สีเหลืองหมูอยู่เนาะสีเหลือง
อันอันนี้อันนี้บ่เหลืองบ่อันนี้เนาะเห็นบ่
เหลือง เหลืองเหลืองช่องอันเนี่ย
อืมแล้วก็แล้วอันนี้เทา
เอาแล้ว
อันนี้ขาว
นี่ขาวด้วยไหม
บอกฟังกันฟังนี่ขาว มันบ่หวัง
ไม่มีแบบของก็ทางนั้นมา
แต่ไม่ใช่บุญ
นี่ในร้านนี้
ใส่ด้านบนนะครับ
เอากินเอาไว้ไว้ กี่ยังเอาหรอกเขาจะเอาหรอกเขาจะยุ่งแล้ว
ยังไงก็เรียงตามใจช่างนะครับ
กิ่งนี้เขาเอาดอกกิ่งนี้เขาเอาดอก
นี่
เขาจะยุ่งแล้ว
ยังสวยไม่พอนะครับ ตัดออกนะครับ
ซื้อเลขทั้งหมดถึงแท้ ตา ผมสั่งซื้อเลขทั้งหมดถึง
ไม่ไม่หรอกอันนี้ขาว
นะ
ขาว
ผมสั่งซื้อเลขมันถึงเรื่องทางแอร์แค่นี้มันจอด
อืม
ไม่
อืม
พิษพิษจริง
พิษ
ช่างไฟช่างไฟ
เตี้ย ว่าทางแอร์จอ
จะลอยใส่เมนเนี่ยใส่เมนมามันครบอย่างเดียวอยู่เนี่ย
ไอ้เมียน
สร้างมันสองมือสามมือมันเหรอ เอามาเทละเม็ดสองเม็ดยันสายโอ้ย
ฉันละเมอ
อ่าเดี๋ยวก็นี่ตอนเสร็จนะครับใส่กาวนะครับ กาวก็สีเขียวนะครับ
จะกาวไว้ก่อนเดียว
อ่าครับ
แกะกาวไว้ก่อนเดียว
อืม
สลับสกิที่สอง
อืม
สกิที่สอง
อ๋ออ๋อกาวแยกไว้ก่อน อ่าอ่าจะใส่มาร์กสอง
เจอแต่บ่ได้นี่เจอ
ตัดตัดถ่ายตรงนี้ตัดเลย
ตัดตรงนี้
มาร์กสองนะ
โอ้ดี
ก็ดีก็แล้วก็ก็ดี
เอาปั๊มไปแล้วติดต้นกัน
ว่า
ติดซอย
โอ้ยอาจารย์เอาสอบใจเลยวะ
ติดต้นกันต้องติดแค่เดียวเนี่ย
มือมือมันคอยมาย่ำมาแรกกันไหน
ว่ามันนั่นเลย
ยานิดนึงครับสายเยอะนะครับ
ได้ไปเขาเลย เขาเลย ได้ไปเขา
ปั๊บปั๊บแล้วก็ตีผมกันเลย
ให้จัดสร้างดีกว่าในขบวนทางอย่างเดียว
มันรู้นั่น
อืม
ไม่กูจัดสร้างแต่ได้เลย
วันข้าง
มาหยุดภาพกันจ้า ใส่ใส่กาว mark หนึ่งนะครับ ความรวดเร็วเอา mark หนึ่งก่อน
มาใกล้จะซอกครับ
อืมเดี๋ยวจะมืดนิดนึงนะครับ
ตู้
ล็อกล็อกเลย
ตู้
อ่า นี่
ทานนี่ก็พอแล้วตอนนั้นบ่
อ่าอ่าอ่าใส่ mark หนึ่งนี่ก็โอเคแล้วครับ เป็นแนวทางให้ครับ
มันเป็นของตู้เรามันเป็นของ
ผมไม่ถ่ายทุกเส้นนะครับ จะใส่ทุกเส้นนี่ตายแน่
โอ้บดคืนไปแล้ว
ตัวกลาง
หลายชั่วโมงนะครับ
จะเราจะได้จับทางนี้
ผมจะถ่ายไม่เกินสิบนาทีนะครับ เวลาลงก็จะได้เร็ว เห็นแล้วนะ
การก็เลยเหลือเลยเรื่องเหรอ
เกี่ยวกับเนาะผมมีปัญหาผมมีปัญหา
ห้องสารเนี่ย
ได้
ของง่ายๆ
เสร็จแล้ว
สกิดที่หนึ่ง
อ่าสเก็ตที่หนึ่งนะครับเรียบร้อยอ่ะหันหน้ามาหน่อยสามีหันหน้าหน่อยอ่าเอามาทางนี้อันนี้ อ่าโอเคครับช่างแมวขอจบแนวทางการ ใส่ wiring ครับสาย marker สายนั่นเองครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการติดตั้งในตู้โหลดสแควร์ดีนะครับขอบคุณครับ